สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาเตือนนะครับหากคิดจะสร้างรายได้จาก YouTube เตือนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่า ข้อเป็นห่วงและที่เตือนเนี่ยเตือนอะไรนะครับสำหรับผู้ที่กำลังคิดจะขอรายได้จาก YouTube เดี๋ยวผมค้นหาช่องก่อนนะครับ เปิดช่องขึ้นมานะครับพอเปิดช่องขึ้นมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเปิดไปตรง จัดการวิดีโอให้ดูนะครับ เปิดมาที่จัดการวิดีโอหรือ YouTube Studio นะครับเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือ ผมได้ เข้าเกณฑ์แล้วก็ขอรายได้นะครับหลังจากขอรายได้ขั้นตอนที่1ไปแล้วขั้นตอนที่2ไปแล้วอยู่ระหว่างรอตรวจสอบเนี่ยนะครับพอถึงขั้นรอตรวจสอบเนี่ยนะครับรู้สึกว่าที่หน้า วิดีโอเนื้อหาของเราเนี่ยนะครับหน้าเนื้อหาของเราเนี่ยมันจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า เล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับอย่างตรงเนี้ยนะครับ ผมก็ว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่าคลิปเราก็อัดเองบันทึกเองทุกอย่างนะครับมาดูนะครับเขาจะมีตรงนี้ให้ดูครับ การร้องเรียนนะครับการร้องเรียนการละเมิดเนี่ยกดเข้าไปดู เขาก็จะบอกเลยว่านิดนึงนะครับตรงเนี้ย คือช่วงนาทีวินาทีที่11ถึง วินาทีที่22เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ นิดเดียวก็ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะเพลย์ให้ดูว่ามันเป็นอะไรครับแค่วินาทีที่11ถึง วินาทีที่12เห็นไหมครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ
เขาจะบอกว่า ลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นของ เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับคืออันนี้นะครับเนี่ยExtreme Music นะครับ Library เนี่ยครับ นิดเดียวนะครับตัวนี้ เราดูแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูต่อไปอีกนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูรายการต่อไปอีกนะครับมีอีกเพียบเลยนะครับพอเปิดดูแล้วเนี่ยนะครับ นิดๆหน่อยๆก็โดนนะครับอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับดูโดนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้เป็นงานกีฬาของโรงเรียนนะครับ ดูนะครับ นาทีที่โดนคือนาทีที่40 นาทีนะครับ09ถึง41:08แค่ ระยะเวลาแค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวจริงคือเรื่องอะไรนะครับลองฟังดูนะครับ
พร้อม
อ๋อนะครับอันนี้คือ เขาเปิดนะครับเขาเปิดเพลงนะครับเขาเปิดเพลงแล้วก็ให้นักกีฬาเดินออกมานะครับเห็นไหมครับแค่นี้นะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวแค่นี้ก็โดนนะครับก็โดน นะครับก็เลยเตือนเอาไว้ครับเล็กๆน้อยๆนะครับยังมีอีกนะครับ บางทีเนี่ยนะครับเรื่องนิดเดียวนะครับก็ โดนเยอะอยู่นะครับตรงนี้ เราก็ต้องมีวิธีการที่จะไป แก้ไขตรงนี้นะครับเดี๋ยวส่วนการแก้ไขคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะแนะนำ ในคลิปต่อไปนะครับถ้าเข้ามาดูตรงนี้แล้วนะครับถ้ามีปัญหาลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับให้ลองตรวจสอบดูก่อนที่จะถึงมือของ YouTube นะครับไม่งั้นเขาก็จะแจ้งเตือนเอาไว้นะครับอันนี้ขนาดว่าบางส่วนเนี่ยผมลบออกไปแล้วนะครับลบออกไปแล้วบางส่วนนะครับพอหลังจากขอรายได้เนี่ยเขาก็ยังตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับนิดเดียวก็ไม่ได้ครับอย่างเงี้ยนะครับโอเคอันนี้มันเป็น cover dance ก็คือการแสดงนะครับการแสดงของเด็กก็เปิดเพลงแล้วก็เด็กเต้นแล้วก็มันก็ถูกว่าละเมิดไปนะครับ อย่างพวกเนี้ยครับใช่หมดเลยครับอย่างพวกเนี้ยนะครับ ใช่หมดเลยนะครับพวกนี้นะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยนิดเดียวก็โดนนะครับเนี่ยนะครับนิดเดียวตอนที่ ยังไม่ขอรายได้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับแต่พอขอรายได้เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นทันทีเลยนะครับขึ้นปัญหาตอนนาทีที่1ถึงตอนนาทีที่3นะครับ 3.40 เนี่ยครับ ก็คือ เพลงประกอบที่ได้มาเนี่ยนะครับบางทีเราก็คิดว่ามันไม่มี บางทีเราโหลดมาเขาก็บอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์แต่พอเราเอามาลงแล้วจริงๆเนี่ยนะครับเขาตรวจสอบนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาตรวจสอบ อย่างละเอียดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ ฝากแจ้งเตือนให้ระมัดระวังนะครับว่าการใช้เพลงประกอบเนี่ยนะครับควรจะใช้เพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์จริงๆแล้วก็เพลงไหนที่เราตรวจสอบแล้วไม่มีลิขสิทธิ์เราค่อยใช้นะครับหรือ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้เพลงประกอบก็ได้นะครับก็ ขนาดอัดมาได้ยินเสียงแว่วๆเขายังตรวจสอบเจอเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยเปิดงานศพอย่างเงี้ยธรณีกันแสงเนี่ยก็ ยังสามารถที่จะเอามาเป็นการละเมิดการร้องเรียนได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่คิด กำลังเข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็กำลังจะขอรายได้อย่างผมนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับเดี๋ยว ช่องจะไม่สามารถเปิดรับรายได้ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ